กับสวัสดีกันด้วยพบกับผมในรายการทีวีก็เมื่อกันเช่นเคยนี่ผมก็มา สอนทำ intro นะฮะ ก็เหมือนกับของผมแหละ แบบนี้ครับแป๊บนึงนะฮะ แบบนี้นะครับ เราก็จะมา
Let me know.
เป็นแบบนี้นะครับ ก็แบบนี้ มีตัวตลกก็ได้กันนะฮะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยครับ ใช้แอปเนี้ย KineMaster นะครับ KineMaster แล้วก็ วิดีโอ อะไรสักอย่าง วิดีโอช็อปเดี๋ยวไม่ดูนะครับ พูดผิดก็ขออภัยนะฮะ ให้จะใช้สองแอปนี้ฮะ มาถึงเราก็เข้า KineMaster กันนะครับ KineMaster นะฮะ เดี๋ยวผมก็หาลิงก์โหลดไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็จะ ไปที่เนี่ย เน็บเนี่ยนิกมั้งอะไร แซกอะไรไม่รู้ฮะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษครับ เข้าไปที่แฟ้มนะฮะ เรื่องฮะที่เราจะทำฮะ ตามปกคลิปก่อนฮะ ปกคลิปผมอยู่ไหน สั่งตะกอบนะ นี่จะนี่มั้ง ไม่ใช่เนี่ย ปกคลิปอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเสียงตะคอกพอแล้ว อยู่ไหน วิดีโอ ก็ไม่ใช่นะ ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้ฮะ มันจะมีรูปอยู่ ไหนวะนี่ไงเจอครับ ก็ตื่น ผมเคยทิ้งอันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็โหลด ต่อไปก็นี่ฮะ ดูก่อนก็ได้นะฮะ ต้องดูละ ติดผิดก็ขอโทษนะครับติดลบก่อนนะ แค่นี้ก็ได้มาก่อนนะครับ อันนี้เราต้อง ติดมาตรงนี้ครับ ตรงที่รูปเนี่ย ก็เข้ามาที่นี้ครับ วิดีโออะไรเสียง จากเกาหลี ผมก็อยากซูมมา
ไม่กันดารอย่างลูกหล่ะ ตัง500เหลือตัง100
ถ้าเสียงรบกวนขออภัยนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยดังนะครับ
บีเอ็มผมก็มี
ก็ขออภัยนะ ขออภัยเยอะใช่ไหม แล้วก็เอาให้เท่าๆกัน
ห้องก็ได้ หัวหันแปะ
เอาให้เท่าๆกันนะ
ไม่เงี้ยไม่ยังนะ
ด้วยเก็บก็ได้ เท่ากันนะครับ ก็กดตุกไปเลยครับ ก็เสียงดังหน่อย เข้ามาตรงนี้ฮะ
ทองกับไหลมาเทมาพ่อ
ติดกรอบก่อนฮะ เนี่ยเลื่อนไปตรงที่เราจะให้รูปออกนะครับ เสียงดังขอบฮะ ฟับฟับ ฟับ ตรงนี้ครับ ฟับ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ กดเข้าไปเนี่ย นี่นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ กดเข้าไปตรงที่ มีรูปนะฮะ กดไปตรงนั้น แล้วก็หารูปสกิน 3D ของเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า หรือว่าคลิปไหนก็รู้ ผมจะมาสอนทำสกิน 3D เนี่ย แบบไม่ในคอมก็ได้ฮะ เอาแบบในโทรศัพท์นี่นะ ง่ายดีแต่ของผมเป็นในคอมนะครับ ก็ใครไม่ชอบก็อย่ามาว่ากันนะ เอ้ย สกิน 3D นะครับ เสียงเบาหน่อย เราก็เอาอันนี้ก็แล้วกัน ผมไม่เอาดีกว่า นี่ทำไม่เสร็จนะ เปลี่ยน เราก็ไปเรียกรูปนี้ ผมเอารูปนี้ก็แล้วกันนะครับ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ เรียนให้สุดๆนะ กดเข้าไปตรงรูปนะครับ แล้วก็ไหลจุดนะฮะมันมีตรงไหลจุดตรงนี้กดเข้าไปครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็เต็กตัวบวกนะ เว้ย เต็กตรงรูปแล้วก็ตรงนี้ ก็เงียบเมื่อกี้ก็ขอพระ ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยที่เงียบ แล้วก็เลื่อนไปนิดนะฮะ สักประมาณนิดนิด ก็ประมาณเนี้ย เลื่อนไปสุดเลยฮะ เลื่อนไม่ติด ก็โอ้ยอ๋อรู้แล้วทำไมเลื่อนไม่ติด เนี่ย เลื่อนไปยังไม่สุด ก็ลดลูกลงมา ก็แป๊บนะฮะ ก็กดตรงนี้เพื่อก็ขอไปอันนี้ไม่เกี่ยวข้องเพื่อ ผมเอาเลยนะ ตัดตรงๆก่อนนะ ก็ถ้าชักคลิปนี้อาจจะยาวนานฮะ งั้นผมก็เอาออกตรงนี้ ก็จะให้เรา ปูปูปู ก็มาตรงนี้ก็ เราก็จะตัดฮะ เอาให้สุดๆไปเลย ก็อีกทีฮะ มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมกดที่รูปแล้วมันก็จะมีตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็กดออกไปอันนี้คือตอนเริ่มภาพนะฮะ แบบนี้ก็แล้วกันละ มันคงไม่ตรง งั้นผมก็ขอลบจุดตรงนี้ว่า ลบทิ้งนะมันไม่สุภาพเกินไปลบว่า เราก็อย่าลบทิ้งนะ ลบทิ้งไป ลบทิ้งไป โอ้ไม่ใช่แหละผิดเพลงอะ ก็ขอไปด้วยครับผมร้องเพลงไปเรื่อย ผมก็พยายามที่หาคลิปหรือว่าอะไรดีๆมาให้ ท่านผู้ชมทุกๆท่านหรือว่าทุกๆคนดูนะ ผมอาจจะหา คลิปที่ดีๆอะไรก็ได้นะ ที่มันดีจริงๆครับที่ผมจะหามาให้ ก็เกี่ยวกับมาครับส่วนหนักนะ เจ็บท้องนะ เอ้ย เสียงผมบอกผมว่าเพราะในจะพอตอนปวดท้อง ปวด เมื่อกี้ผมเพิ่งไปทำธุระ ปวดท้องอีกแล้ว เราก็จะไม่เอาเพลงนี้นะ เราก็จะเปลี่ยนลุคขึ้นหน่อย ก็ค้างขอพอนะ เป็นภาพลงหน่อย ก็มาตรงนี้มา ก็แป๊บนะฮะ มันจะตรงไหมฮะก็ดู ก็ขอดูก่อน ก็ประมาณนี้ละ ก็เราก็ใส่ตัวหนังสือ เราก็ใส่ตัวหนังสือตรงนี้นะ ติดตรงรูปนี้ แล้วก็ติดตรงที่เดิมอะแล้วก็ ทีนะฮะ กดที ใส่ชื่อ channel เราไปนะฮะ หรือว่าชื่ออะไรก็ได้ผมจะเอา TMP ก็แล้วกัน ชื่อสั้นเนี่ย ก็ทีนี้ก็ปรากฏนะ เอาแบบหมุนก็แล้วกันครับ ไม่จริง ก็เอาแบบหมุนเนี่ย โอเคก็แล้วกันครับ ก็เตะไปที่เดิมอะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำเสร็จ เตะผิดนะครับ
พี่ศิลาคะ
ก็จะไปกดตามผมก็แล้วกันครับ มันไม่ถูกต้องนี่ก็เรียกฟอนต์ฮะ
คือ
ไม่ค่อยมีฟอนต์จริงๆให้เรียกนะ
ฟังเรื่องที่ โรงงานถูกไฟไหม้แล้วนะคะ เราเลยคิดว่า
เราก็เอาฟอนต์นี้ก็แล้วกันนะ
พี่ศิลาคงอยากจะได้ใครสักคน มาอยู่ข้างๆนะคะ
แล้วก็ขยายให้มันเล็กลงหน่อยครับ
ค่ะ
ใครหรือว่าใครอยากเปลี่ยนสีอื่นก็เปลี่ยนได้ฮะ ตรงนี้นะครับ แต่ผมก็อยากเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ง่ายๆ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วครับ ปิดเสียงตรงนี้นะครับ ปิดเสียงนี้ไว้กดตรงไปที่รูปแล้วก็ เลื่อนให้สุดนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วครับ ไปหนึ่งขั้นตอนนะ แล้วก็ แบบทุกคนอาจจะไม่รู้นะ กดตรงนี้นะกดไป แล้วกดเซฟนะฮะ ก็รอแป๊บนะครับ ผมกะครับ คลิปที่กี่นาทีอ่ะ14 นาทีอ่ะมันต้องยาวนานกันหน่อย ส่วนทำ intro กันทั้งทีนะครับ ในใจฉัน ฉันก็ไม่รักกันไป ก็รอแป๊บนะ ผมไม่มีอะไรทำร้องเพลง ผมก็ถ้าจะขอไปนะ ที่ไม่มีเธอ ที่เหงาคนเดียว ก็รอแป๊บนะของผมคงจะเซฟไม่ได้แล้ว เฮ้ย ก็รอแป๊บ ผมว่าผมเซฟไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้ครับ ก็ขออภัยนะครับ ก็เราก็ข้ามขั้นตอนกันนะครับ ข้ามมาตรงแอปเนี่ย วิดีโอช็อปอะไรไม่รู้วิดีโอช็อปนะฮะ ช็อปอะไรไม่รู้สักอย่าง เข้ามาก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้ แต่ผมใช้รุ่นเก่านะครับ ก็ไปแก้ไขวิดีโอที่นี่ ก็เข้าไปที่วิดีโอที่เราทำไว้นะ ที่KineMasterที่ผมสอนไม่ได้ครับกดอันที่หนึ่งครับ เพื่อภาพมันจะชัดขึ้นฮะ นี่ครับผม ก็แป๊บนะ ผมก็เป็นแบบนี้เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ก็เต็กผิดนะ โอ้ ของผมเคยเป็นแบบนี้ครับ กดเริ่มนะฮะ มันก็จะไม่มีเสียงเพลงฮะ มีด้วย ก็ขอไปนะ มันก็เป็น ถ้าเราไม่มีเสียงเพลงก็กดไปที่เพลงฮะ แล้วก็เพลงของฉันถ้าเราใส่เพลงของตัวเองนะครับ ก็เลือกเพลงซะนะ ผมเลือกเพลงนี้ก็แล้วกัน
Listening and I'm trying not to think. You let me know. Let me know.
กดเพิ่มมา
Let me know. When the lights go out,
ก็เป็นแบบนี้ ก็เสร็จแล้วก็กดไปตรงนี้นะ ทุกคนคงจะเห็นกันนะครับ ตรงที่เป็นรูปนี้นะนี่ครับ ก็ ด้านขวาบนสุดนะฮะ ก็รอมันหน้า ก็รอแป๊บนะก็แป๊บหนึ่ง กี่นาทีสอนไปเนี่ย โปรเจกต์20 นาทีหรือว่าอะไรไม่รู้สักอย่างครับ ก็ถ้านั้นก็ขอพระ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็กดออกนะฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะ ตรงสามจุดครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ มันจะมีตรงสามจุดนะครับ ก็ สามจุดตรงรูปภาพนะนี่ฮะ โอ้ยผมลืมเปิด เอ้ยผมลืมเปิดไอ้จุดฮะ ทุกคนคงจะไม่เห็นกันหรอก ก็กดตรงไปที่สามจุดเนี่ย จุด โอ้ยมองไม่ถูกก็กดลงไปก็แล้วกันฮะ มันก็จะได้แบบนี้แล้วก็ บันทึกแกลเลอรี่นะฮะแต่ผมบันทึกไปแล้วก็ขอไว้บันทึกก็แล้วกันครับ เพิ่มไปที่แกลเลอรี่ไปยังแกลเลอรี่อ่ะแค่นี้ก็เสร็จนะครับเรามาอัปโหลดเท่านั้นแหละก็ คลิปนี้ก็มาสอน ไม่ใช่สั้นๆแล้วครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บายก็เสียงเปลี่ยนอีกแล้ว